สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวพุธที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 3 สิงหาคม 2568 คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือเกิดช่วงระหว่าง 16 กันยาถึง 15 ตุลานะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกันย์แต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีกันย์อย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีกันย์ ตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคม 2568 ดาวพุธหรือดาวประจำตัวของคุณจะโคจรตกในเรือนของลาภะหรือโชคลาภนั่นเองฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์จะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ดาวพุธมาจาก2เรือนสำคัญก็คือเรือนตัวเองแล้วก็เรือนกัมมะตัวเองไปตกในเรือนลาภะก็ทำอะไรในช่วงระยะเวลา 20 วันนี้โอกาสจะประสบความสำเร็จมีเกียรติมีชื่อเสียงมีเป้าหมายที่ทำแล้วได้ไปถึงเป้าหมายอย่างแน่นอนแต่ดาวพุธก็มาจากเรือนกัมมะด้วยเช่นกันกัมมะคืองานอาชีพธุรกิจหรือสิ่งที่คุณทำในช่วงระยะเวลา 20 วันนี้ก็โคจรตกในเรือนของลาภะด้วยเช่นกันฉะนั้นโอกาสที่คุณทำงานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงระยะเวลานี้ก็ย่อมส่งผลดีบรรลุเป้าหมาย โอกาสได้งานใหม่หรือสมัครงานใหม่ก็มีโอกาสที่จะเรียกสัมภาษณ์หรือเรียก เรารับเข้าทำงานแต่จะอยู่ในกรอบของเวลาไม่เกินวันที่ 23 สิงหาคมนี้เท่านั้นเองฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้จะทำอะไรก็ย่อมส่งผลดีส่งผลต่อความสำเร็จที่ตัวเองคิดและก็คาดหวังเอาไว้อย่างแน่นอนฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีกันก็ลองคอมเมนต์มาแล้วอย่าลืมนะครับชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับขอแจ้งข่าวสักนิดนึงในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่าน1คำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญเพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 8 โมง 2 ชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ 6 โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ